นะมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยก็ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะพระนวกะตลอดถึงพระภิกษุทุกรูปทุกองค์นะครับก็ขอโอกาสในการปกิณกะธรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อ เสริมสร้างศรัทธาความเลื่อมใสให้กับญาติโยมที่มาร่วม ทำบุญในเช้าวันนี้ <coughs> สำหรับวันนี้ก็ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะก็ล่วงเลยมาแล้ว 4-5 วันคุณโยมก็เหลืออีก 3 วัน 3 วันสุดท้าย ท้ายสุดบุญก่อนๆบุญเน้นๆเนาะอีก 3 มื้อสิได้ขณะนี้ทางคณะสงฆ์ก็ได้แปรแถว ออกเตรียมรับบิณฑบาต จากสายศรัทธาญาติโยมบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งอย่าลืมเด้อคุณโยมเด้อ บาทแรกใส่ปัจจัย มีแบ่งพันแบ่ง500เก่าๆแบ่งร้อยแบ่ง20เหลือกินเหลือใส่แล้วก็ทำบุญทำทานไว้เด้อคุณโยมเด้อ บาทแรกใส่ปัจจัยบาทต่อไปใส่ทองคำก็คือข้าวปลา ข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยของเคี้ยวต่างๆคุณโยมเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ พระภิกษุสงฆ์ท่านจะได้มาขบมาฉันเพื่อจะได้มีแรง เรี่ยวแรง <coughs> ในการประพฤติปฏิบัติธรรม จบทานก็เด้อคุณโยมเด้ออธิษฐานเอา วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาท่านมาให้โอวาทก็ได้รับฟังไปแล้ว เอาเด้อเฮ็ดคือเพิ่นว่านั่นล่ะเห็นบ่ตั้งใจเอาคุณโยมเฮ็ดใจใสๆเอาตั้งใจเอาอธิษฐานเอาจนฮอดชาติหน้าเพิ่นละเนาะ ปรารถนาเอา ผู้ใดอยากได้สิ่งใดประการใดข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นถือหัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อมนำตักบาตรพระสงฆ์จิตใจจำนงปรารถนาใส่เลยคุณโยมมองนี่นะคือจังอ่านที่เฮาฟังไปเห็นบ่เพิ่นรับจ้างกัน3 ปีคุณโยมรับจ้างกัน3 ปีส่วนสิได้เนาะปรารถนาบุญกาศนากุศลแต่ว่าคันเฮาสิอัน ของหน่อยของหลายหรือว่าจะเป็นจังใดถ้าเฮาจิตใจนี่เลื่อมใสเกิดเฮ็ด โดยความศรัทธาโดยความเลื่อมใส โดย <coughs> บ่หวงแหนเนาะ คิดว่าอานิสงส์ผลบุญนี่จะเกิดขึ้นมากมายแน่นอนเนาะก็อยู่ที่เจตนาของเฮานั่นล่ะเป็นหลักคุณโยมเอ้ยทำบุญทำทาน จะสำหรับมื้อนี้ก็ล่วงเลยมาแล้วเนาะต้อง ล่วงเลยไหมแล้ว4มื้อ5มื้อก็เหลืออีก3มื้อคุณโยมเหลืออีก3วัน วันนี้วันที่21เหลืออีกวันที่22 23 24 24นี่ก็จะได้อำลาจากกันแล้วคุณโยมเด้อบุญแข็งๆบุญเน็ตๆที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ก็ที่เพิ่นเว้าเบื้องต้นเนาะประเพณีอีสานเฮานี่ส่วนมากเขาเอิ้นมันสิมี ฮีต12ของ14เนาะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเฮานี่ให้เฮาได้สะสมกันภายใน12เดือนหรือว่าปีหนึ่งนี่คุณโยม เขาเอิ้นว่าฮีต12ของ14เว้าง่ายๆว่าเป็นฮีตของที่เฮาได้เฮ็ดประพฤติปฏิบัติเนาะแต่ละปีแต่ละปีสิมีบุญเดือนหยังแน่ในปีนี้เนาะคุณโยมเนาะ
อาจารย์
โดยเฉพาะในงานปริวาสกรรมนี่ก็
พระอาจารย์ที่เพิ่นมาใหม่อยู่ไส อ๋อ ที่เพิ่นมาร่วมใหม่ในสองรูป
จักเนาะ บ่รู้คือกัน เพิ่นเอิ้นมานี่
อันเพิ่นมาสันอยู่นี่เด้อครับ เอา
เป็นประเพณีที่เฮาเฮ็ดกันมาตลอดคุณโยมฮีต12เป็นบุญฮีต12ของ14เขาเอิ้นกันหน่อยเนาะ ประเพณีที่หนึ่งนี่คุณโยมเนาะบุญเข้ากรรมเขาเอิ้นว่าบุญเดือนอ้ายคุณโยม ที่สองนี่ฮีตที่สองเขาเอิ้นบุญคุณล้านหรือว่าเดือน4นี่นิยมเฮ็ดเดือน4 3นี่ฮีตบุญเข้าจีนี่นิยมเฮ็ดเดือน3ฮีตที่4นี่ก็บุญพระเวท หรือว่าบุญมหาชาตินี่คุณโยมบุญพระเวทนิยมเฮ็ดเดือน4แล้วก็ฮีตที่5นี่ก็คือบุญสงกรานต์บุญเดือน5ฮีตที่6นี่คือเอิ้นบุญบั้งไฟเนาะบุญเดือน6นี่ฮีตที่7นี่ บุญชำระ ก็คือบุญเดือน7ฮีตที่8นี่ก็คือบุญเข้าพรรษาหรือว่าบุญเดือน8นี่ ฮีตที่9นี่ก็คือเข้าประดับดินก็คือบุญเดือน9เนาะฮีต เดือน10นี่ก็คือบุญเข้าสาก ฮีตที่11นี่ก็คือว่าบุญออกพรรษาบุญเดือน10เนาะฮีต12ก็คือบุญกฐินก็รวมแล้วก็ เป็นฮีต12ของ14เนาะคุณโยมเพิ่นบอกว่าในฮีต12เพิ่นก็กล่าวไว้ เป็นพญาอีสานที่เฮาบอกเนี่ยตกเดือนอ้ายนี่สายลมมาหนาวน่วง เดือนนี้ตกว่างช่วงสังโฆเจ้าเพิ่นเข้ากรรมเพิ่นก็บอกว่าพาช่วงนี้ละพระภิกษุสงฆ์สินิยมกันเข้ากรรมนี่ตก <coughs> เดือน <coughs> อ้ายนี่ เฮาพากันนี่ ค่ำทำบุญตักบาตร อยู่ปริวาสอยู่สู่คำศาสนา เพิ่นว่าบุญปริวาสกันเนี่ยก็ช่วงตกช่วงนี้มันก็สิเป็นช่วงเดือนนวงเดือนหนาวเนาะ โดยพระภิกษุสงฆ์หลังจากที่เพิ่น ออกพรรษาแล้วเนี่ยเพิ่นก็บ่มีภารกิจอิหยังก็เพิ่นก็จาริกลมแลมไปบางรูปบางองค์บางท่านนี่เพิ่นก็แสวงหาโมกขธรรมหลังจากที่เข้าพรรษาแสวงหาปงหาป่าแสวงหาเขาแสวงหาธรรม จาริกลอยแรมไปแสวงหาโมกขธรรมตามที่เพิ่นอยู่แสวงหาความสงบเงียบเพื่อสวรรค์บำเพ็ญเพียรสมณธรรมเนาะ ในทางของพุทธศาสนาบางรูปบางองค์เพิ่นก็ออกหาสถานที่นี่แหละจัดงานปริวาสหาเที่ยวปริวาส มีตลอดปีคุณโยมหาเที่ยวงานปริวาสอยู่ปริวาส จาริกลอนแรมไปมองหันไปมองนี้ไปอยู่งานปริวาสกรรมนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่ส่งเสริม <coughs> ทางศาสนาให้ เปิดโอกาสให้คุณญาติคุณโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญทำทานเพราะว่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่จึงเฮ็ดเพื่อประโยชน์มากมายมหาศาลคุณโยมในการ จัดงานแต่ละเมื่อแต่ละเว้นถึงระยะเวลาสิบ่ยาวนานนี่สิบ่โดนนี่คุณโยม แต่ว่าก็เกิดประโยชน์มากมายทั้งสองกำสองฝ่ายตั้งแต่ทั้งพระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่ทั้งฆราวาสญาติโยมตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมานี่พระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็ ตื่นกันขึ้นมาเรียกกันลุกปลุกกันตื่นตั้งแต่เช้าขึ้นมานี่สวดมนต์สาธยายลั่นฟ้ากันคุณโยมเสร็จแล้วก็นั่งบำเพ็ญเพียร สวนาธรรม นั่งเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาแผ่บุญกุศลให้เฮ็ดเจ้าของนี่เฮ็ดตนของตนนี่ให้เกิดบุญเกิดคุณเกิดค่าเพื่อจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม พอเสร็จแล้วก็ เดินจงกรมช่วงบ่ายก็นั่งสมาธิอีกส่งแรงอีกกิจวัตรอีกเข้มข้นคุณโยมโอ้แล้วก็ญาติโยมนี่ก็ได้โอกาส ช่วงเวลาว่างเว้นว่างจากหน้าที่การงานเว้นว่างจาก <coughs> ทางบ้านคุณโยมได้มีโอกาสมาทำบุญตักบาตรก่อนขึ้นมาก่อนตักบุญตักบาตรก็มีครูบาอาจารย์นี่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละองค์กับ เพิ่นนี่สิมีภูมิรู้ภูมิธรรม มีโอวาทมีหลักธรรมคำสั่งคำสอนมาช่วยจำลงชี้ทางออกบอกทั้งบุญชี้ทั้งคุณงามความดีชี้ทั้งสวรรค์ชี้ทั้งนรกชี้ทั้งนิพพาน ชี้แจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นทางกลางถึง ทั้งอรรถะและพยัญชนะเนี่ยคุณโยมก็ได้ประโยชน์ในการฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นอาหารจิตอาหารใจหลังจากที่เขา <coughs> ประกอบสัมมาอาชีพไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาแต่ละครูบาอาจารย์สลับหมุนเปลี่ยนนี่หมุนเวียนกันมาให้แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่คุณโยม ไปเป็นอาหารจิตอาหารใจเพื่อไปใส่ในการดำเนินชีวิตเฮาประโยชน์โตเสร็จแล้วคุณโยมก็ได้มาทำบุญทำทานแต่ละมื้อแต่ละเว้นคุณโยมเสียสละข้าวปลาอาหารที่เฮามาถึงเวลาเฮาสิบ่ <coughs> ได้มีเวลานี่ มานั่งสวดมนต์มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมตลอดมานั่งสวดมนต์ไหว้พระไม่เดินจงกรมนั่งสมาธิให้เกิดบุญเกิดคุณก็เพิ่นก็อาศัยได้โอกาสเนี่ยได้เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชู ถือว่าเป็นผู้ ที่ฉลาดเป็นบัณฑิตนักปราชญ์นี่ได้สะสมบุญให้กับเจ้าของแล้วก็มาบำรุงพระพุทธศาสนามาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้พระภิกษุสงฆ์นี่บ่ว่าจะไปเสียสละปัจจัยไทยธรรมต่างๆที่หามาด้วยความยากลำบากนี่คุณโยมมาแสวงมาซอยอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์เพิ่นบอกว่า พระอาทิตย์นี่ทำหน้าที่ให้แสงสว่างในตอนกลางวันพระจันทร์ทำหน้าที่ให้แสงสว่างในตอนกลางคืนคือกันแสงสว่างที่พระภิกษุสงฆ์ ที่เพิ่นได้ธรรมะมาเพิ่นก็มาชี้แจงแสดงธรรมให้เกิดกระจ่างจิตกระจ่างใจธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะว่าสิเป็นกลางวันกลางคืนครูบาอาจารย์ที่เพิ่นทรงศีลทรงธรรมทรงวินัยนี่เพิ่นก็มาชี้แจงให้มันกระจ่างจิตกระจ่างใจคุณโยมให้กระจ่างจิตกระจ่างใจแจ่มแจ้งสำหรับผู้ฟังนี่แหละแสงสว่างที่ไว้เนี่ยเป็นการจำลงพระพุทธศาสนาคุณโยมก็ได้ทำหน้าที่ของคุณโยมพระก็ทำหน้าที่ของพระสิได้ <coughs> ซอยกัน ย้อนยู่ศาสนาให้อยู่ได้ไปถึง 5,000 ปีตามที่เพิ่นว่าตอนนี้ก็ถึงกึ่งพระพุทธกาล 2,568 ปีแล้วครึ่งหนึ่งแล้วภาษาบ้านเฮาครึ่งหนึ่งแล้ว ซอยค้ำคอยชูรักษาไว้ถึงชาติศาสนาเพราะว่าทั้งพระนี่ก็ต้องอาศัยโยมโยมก็ต้องอาศัยพระต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันในศาสนาให้คงอยู่คู่โลกใบนี้ ตลอดต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเช้ามื้อนี้เนาะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกภาคส่วนทุกผู้ทุกคน ญาติโยมพี่น้องนะที่มามื้อนี้ก็เห็นแล้วก็มา มากหน้าหลายตากันเห็นแล้วก็น่าดีอกดีใจแทนเจ้าสำนักและก็คณะกรรมการที่เพิ่นจัดงาน บ่อัน เสียแรงที่
ไว้หลาย
เหน็ดเหนื่อยเนาะลำบากเพิ่นก็
ไปบอกโยมแล้ว
เห็นแล้วทั้งชาวบ้านให้ความร่วมมือแต่ละปีหน้าปีต่อไปหรือว่าปีหลังๆปีหลายๆไปนี่ ถ้าได้รับความร่วมมือจังสี่สุปีสุปีนี่คิดว่าทั้งเจ้าสำนักเพิ่นและก็คณะกรรมการทั้งภาคส่วนชาวบ้านเขาคิดจัดให้เห็น สุปีสุปีไปแต่ได้รับความสนับสนุนถ้าเฮาบ่มีความรับสนับสนุนจากญาติโยมทุกฝ่ายส่วนแล้วก็งานจังสี่ก็สิบ่เกิดขึ้นต้องขออนุโมทนาบุญ ทุก ท่านทุกคนทุกภาคส่วนที่เสียสละวันเวลาเสียสละสิ่งของที่มีคุณมีค่าเฮ็ดงานนี่เกิดขึ้นบ่แม่นเป็นของไผของผู้มันเป็นของชาวพุทธทุกผู้ทุกคนเนาะแค่นี้เป็นลูกให้ เป็นแบบอย่างให้ลูกหลานต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ เจ้าภาพข้าวต้มเจ้าภาพน้ำปานะที่เขามาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ งานนี้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีต้องขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่ง ลำดับต่อไปก็คงสิบ่มีอย่างเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านหลายๆอาตมาภาพผมมีสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ขออำนวยอวยพรอ้างอิงถึง บุญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็บุญบารมีของพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ร่วมกันตั้งแต่มาเมื่อแรกเนาะ ได้บำเพ็ญเพียรสมณะ ทำสิ่งดีๆ งามๆ ทั้งหลาย และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ จงประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลปัจจัยส่งผลบันดาล อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ปรารถนาสิ่งใดประการใดที่อยู่ในจิตในใจเด้อ ที่ไม่ขัดศีลขัดธรรม ไม่ขัดกฎหมายอาญาบ้านเมืองแล้ว ขอความปรารถนาทั้งหลายทั้งมวลที่อยู่ในจิตในใจของทุกท่าน จงพลันสำเร็จ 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 จงทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญในธรรม ลำดับต่อไปเด้อ ก็สิขอโอนไมค์ไปยังทางคณะกรรมการ หรือว่าผู้ใดที่อยากประกาศรายชื่อรายนามชื่อเสียงผู้ที่ใจบุญสุนทานเนาะ บริจาคให้มนุษย์และเทวดาได้อนุโมทนาสาธุนำเนาะ ต่อไปก็มีรายการหยังที่แจ้งที่ประกาศก็ขอให้กองอำนวยการดำเนินการต่อไปเด้อ เจริญพรเด้อ
นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์กันเลยครับ เอา เอากันเลยละครับ